ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life ค่ะ ดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ คู่กับลุงยุ้ย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
ลุงเราต้องเปิดรายการแบบว่าปลายเดือนสิงหากำลังจะผ่านไปนะลุงมัน
อืม
ต้องพูดอะค่ะลุงว่าตั้งแต่มกราจนถึงสิงหาเนี่ย มันทำให้แบตเตอรี่อ่อนพอสมควรนะสำหรับการ
อืม แบตเตอรี่อ่อน
<laughs> สำหรับทีแล้วกันอะ มันหมายถึงว่ามันมีวิธีใช้ชีวิตละแต่เราก็ไม่ได้ทรงพลังเราก็ไม่ได้แบตเต็มเราก็ไม่ได้บูสต์หมายถึงว่าหลายๆครั้งเราต้องบูสต์ตัวเอง
อืม อืม ใช่
เพื่อที่จะลุกขึ้นมาทำหน้าที่อาจจะต้องใช้วินัยมากกว่าความตั้งใจ แรงจูงใจอาจจะไม่พอลุงในการใช้ชีวิตมันอาจจะต้องใช้วินัย
ครับ อืม ครับ
ตัวเองในตัวเองมาบังคับให้ตัวเองทำอะไรประกอบกับ อย่างลุงอ่ะลุงก็มีปัญหาด้านสุขภาพไปพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
วิธี
ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายไม่ดีหรือว่าเจอคนไม่ดี มันทำให้อย่างที่น้องทีพูดเมื่อกี้ว่าแบตมันอ่อนลงไปได้เยอะเลยและมันบั่นทอนความรู้สึกที่ดีของเราไปเยอะเลยครับ
บางคนเช้ามาเนี่ยอย่างลุงอาจจะวัยเกษียณนะคะโอเคมีปัญหาสุขภาพลุงก็อาจจะได้พักอาจจะอยู่บ้าน
ครับ อืม
แต่อย่างบางคนที่พูดถึงทีแล้วกันคือบางทีอ่ะที่ชาร์จแบตตัวเองวันต่อวันอ่ะลุงโอเคเย็นเนี่ยแบตหมดกลับไปนอนเช้าบางทีอยากไม่ลุกก็ต้องชาร์จแบตตัวเองเพื่อที่จะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
มันมีวิธีที่มันแตกต่างกันนะคะ คราวนี้ในวิธีที่แต่ละวันที่เราต้องชาร์จแบตมาแล้วอย่างที่อาจจะต้องเจอหรือหลายๆคนแล้วกันค่ะ อาจจะต้องเจอกับเรื่องราวเยอะแยะบางทีออกจากบ้านมาก็รถติดลุงกว่าจะไปส่งลูก
เออ
วันไหนฝนตกมาทำงานสายข้าวเช้าไม่ได้กินมาเวลางานละมาสายงานก็เยอะลุงกลางวันก็อาจจะต้องกินไปทำไปหรือ
ครับ อืม อืม อืม
มันมีอีกเยอะแยะบางคนก็มีปัญหาสุขภาพลุง ด้วยแต่ก็หยุดไม่ได้
ครับ
ก็ต้องมาทำงานอะไรบางคนก็มีปัญหาครอบครัวบางคนพ่อแม่ก็
อืม
เจ็บป่วยมีปัญหาเรื่องเงินอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกๆสิ่ง ที่พูดมาค่ะ มันทำให้เราแบตเตอรี่อ่อนมันทำให้เราไม่ค่อยมีพลัง ในการใช้ชีวิตนะคะวันนี้ ทีก็เลยจะมาพูดคุยนะคะลุงว่าไอ้วิธีที่จะทำให้เรามีพลัง
ครับผม
ในแต่ละมื้อแต่ละเดย์แต่ละวันลุง
เออ
กับหนึ่งวันพันเรื่องราวเนี่ย มันต้องมีวิธียังไงบ้าง
โอเค นะคือเราต้องรู้จักเดี๋ยวฟังเราจะรู้เลยนะครับแล้วท่านผู้ฟังจะรู้ว่า ท่านสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยการฟังรายการเราก็ได้นะไม่ใช่ว่าจะต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้ว่าเรื่องของตัวเองเกี่ยวข้องไปเกี่ยวโยงกับตรงไหนก็เอาไปปรับใช้ได้ครับผม
ถ้าอยากจะผ่านแต่ละมื้อแต่ละเดย์ไปได้อะลุงในแต่ละวันสำหรับคนที่สู้ชีวิตอยู่ ในวัยทำงาน
ครับ
วันนี้เบรกสองห้ามพลาดนะลุง เราพูดถึงการเพิ่มพลัง
อืม
นะคะเราจะถามลุงว่า แต่ละคนน่ะลุงแต่ละคนน่ะมันมีบุคลิกลักษณะแตกต่างกันบางคนนะที่เห็นเขาเดินเข้ามา ที่รู้สึกแบบกลัวเขาลุงที่รู้สึกว่าคนนี้มีรังสีบางอย่างที่ดูหน้า
อืม อืมอืม <chuckles>
เกรงขามบางคนบุคลิกคนนี้ มันดูน่าเชื่อถือ ลุงคิดว่าสิ่งที่เขาวางมาอย่างเช่นเขาเดินมาบุคลิก
อืม
มาท่าทางที่เขาเป็นอย่างเงี้ยมันสำคัญแค่ไหนคะลุง
มันสำคัญเลยแหละนะครับเพราะว่า ไอ้บุคลิกของคนเราเนี่ยครับเราสามารถที่จะ สร้างความประทับใจหรือ first impression อย่างที่น้องทีพูดเนี่ยแหละบางคนเห็นปุ๊บเอยอยากเข้าไปคุยด้วยจังเลยดูเขา friendly แต่บางคนอย่างที่น้องทีเล่าอ่ะเห็นแล้วกลัว เขาก็อาจจะมีบุคลิกที่แข็งแข็งหรือเป็นคนที่ยังไม่พูดเลยก็จริงแต่เรารู้สึกไปได้ว่าเฮ้ยไอ้นี่ต้องดุแน่เลยเพราะนั้นบุคลิกตรงเนี้ยนะครับมันเป็น first impression แรกที่จะทำให้เรารู้สึกหรือใครต่อใครมองเราแล้วรู้สึกยังไงนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการสื่อสารการทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมไปถึง ผล ของการทำกิจกรรมต่างๆแล้วมันส่อผลกับเรายังไงครับผม
คือทุกอย่างที่เป็นเราอะลุง มัน สมมุติว่ามันอยู่กับคนส่วนรวมอะ มันทำให้เขารู้สึกตัดสินชื่นชอบ
อือฮึ
ไม่ชอบ หมายถึงพฤติกรรมของเรานะลุงเนาะบุคลิกพฤติกรรมของเราอะมันส่งผลต่อทุกคนเพราะว่าบางทีเราไม่ได้
อืม
รู้จักเยอะไงลุงที่ก็เพิ่งเจอลุงครั้งแรกในการประชุมวันนั้นที่อาจจะมีเรื่องที่ต้องบูล้างผ่านภาพจำ
อือฮึ อืม
ของลุงกับทีมันก็คง ไม่ดีเท่าไหร่
ต่างกันแล้ว
เพราะว่า
ใช่
บุคลิกลักษณะพฤติกรรมที่ทำถ้าอยากจะเป็นคนที่ทรงพลังถ้าอยากจะเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะคะมันต้องมีอะไรบางอย่างเหมือนกันลุงก็ต้องถามลุงว่า ปกติลุงเป็นคนแบบไหนคะ น่ากลัวไหมใจดีไหม
ลุงเป็น น่ากลัวไหม หลายๆคนบอกว่า ใจดีเนาะ นะครับแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแต่บางครั้ง เรามีบุคลิกหลายรูปแบบเนาะ บางครั้งลุงก็มีความเครียดอยู่เหมือนกันหรือว่าบางครั้งอาจจะ แอบ แอบดุเล็กๆนะครับถ้าเผื่อว่าทำอะไรแล้วไม่ถูกต้องหรืออย่างเช่นทำงานให้ส่งงานแล้วก็ยังไม่ส่งสักทีเลื่อนเวลามาเยอะลุงก็อาจจะต้องใช้บทโหดนิดหนึ่งเพราะนั้นบุคลิกมันมีหลายรูปแบบครับผม
คือบางทีบางเรื่องเราก็ไม่ได้อยากจะโหดนะลุงแต่ด้วยสถานการณ์ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องทำ มันเหมือนว่าบุคลิกมันปรับเปลี่ยนไปตาม บริบทเหรอคะลุงไปตามบริบทของงาน
ใช่ใช่ใช่
ไปตามสถานการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่
บางทีเราอยู่กับเพื่อนเรา
มันเป็น
ค่ะ
มันทำให้บุคลิกของเราเนี่ยนะครับมันทำให้เรา เกิดจากการอบรมเลี้ยงดูก็ได้ นะครับเกิดจากการเลียนแบบคนอื่นก็ได้ หรือว่าความกดดันจากสถานการณ์ต่างๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีหลายบุคลิกแต่ไม่ใช่ว่ามันจะมีแบบติดตัวไปเลยบุคลิกที่มันไม่ใช่ 80% 90% มีปุ๊บมันก็หลุดออกไปได้นะครับมีปุ๊บมันก็หลุดออกไปได้เมื่องานนั้นสำเร็จครับ
ก็จะเห็นบางคนเวลาอยู่กับเพื่อนลุง เวลาอยู่กับเพื่อนอาจจะสนุกสนานแบบชิลไม่อะไรเลย
อืม
แล้วแต่
อืม
เวลาทำงานก็อาจจะเป็นคนที่นิ่งมุ่งมั่น
อ่า
คือมัน หลาย มันเขาเรียกอะไรนะคะและแล้วแต่หมวกที่สวมใช่ไหมคะ
ใช่
เวลาอยู่กับ
เออแล้วแต่หมวกที่สวม
แฟนก็อาจจะอ้อนก็ได้ เวลาบทบาทของความเป็นพ่อก็อาจจะมีบุคลิก อีกอย่างหนึ่งก็ได้บางคนดูโหดนะลุงดูโหดมากแต่อยู่บ้านคืออยู่โหมดซักผ้าให้ลูกรีดผ้าให้เมียอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
มันมีหลายอย่าง
มันก็ ใช่มันมีหลายอย่างน้องดีลองดูสินะครับบางทีเนี่ย คนเนี้ยกำลัง พูดงานเกี่ยวกับน้องคนหนึ่งแล้วก็ใช้เสียงดังพอสมควรขณะเดียวกันมีอีกคนหนึ่งเดินผ่านมา แล้วเขาหันไปยิ้มให้สบายดีนะครับแล้วก็กลับมาดุไอ้น้องคนนั้นอีกอ่ะมันไวมากอ่ะนะครับแป๊บเดียวอ่ะแต่ว่าเขาสามารถที่จะปรับบุคลิกภาพของเขาได้ครับ
ค่ะก็ถือว่าบุคลิกเป็นเรื่องที่สำคัญบุคลิกพฤติกรรมการแสดงออกนะคะอันนี้เมื่อกี้ที่พูดอาจจะเป็นเรื่องที่มาจากภายในแต่บุคลิกลุงทิ้งท้ายเบรกแรก ภาพลักษณ์คล้ายๆกันอย่างเงี้ยมันต้องมาจากภายนอกด้วยนะคะคุณผู้ฟังอย่างเช่นไอ้ที่ยิ้มเนี่ยมันอาจจะมาจากข้างในแต่บางทีในเรื่องของการแต่งกายความสุภาพความเหมาะสมเสื้อผ้าหน้าผม
อืม อืม
ทุกอย่างสามารถเป็นบุคลิกและ เพิ่มพลังให้เราได้เขาเรียกอะไรนะคะ มันเป็น first impression เนาะอย่างที่ลุงบอก
อ่าใช่
ไม่ใช่ว่าข้างในเนี่ยดีมากเลยแต่ข้างนอกเป็นไงคะลุง รองเท้าแตะ มอมมาเชีย
เออ
แต่งตัวแบบมอมแมมอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่มันอาจจะต้องมีข้างนอกและข้างในถ้าอยากเป็นคนที่ทรงพลังนะคะอาจจะต้องมีทั้งพลังที่เป็นจากข้างในแล้วก็รูปลักษณ์บุคลิกที่เราบอกจากข้างนอก
อืม ภายนอก ครับ
ผสมประกอบกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังแล้วเรามาดูกันว่าวิธีที่จะกลายเป็นคนที่มีพลังเพิ่มพลังให้ตัวเองมากขึ้นในแต่ละวันนะคะมันมีวิธีอย่างไรบ้างพักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อกับคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงวิธีที่จะทำให้เรามีพลัง มากขึ้น ในการใช้ชีวิตก็คุยกับลุงเนาะว่าโอ้โหสิงหานี่ที่อยากจะถามลุงเหมือนกันว่าสิงหาหมดกี่โมงลุง ว่าเราจะไปพฤศจิกาทั้งทีเพราะว่าเหมือนแบตเตอรี่อ่อน
<laughs> โอเค ครับ
เราก็พยายาม คือแบตที่ดีนะลุงที่ว่าต้องเป็นแบตจากตัวเองเนาะ
เราต้องชาร์จแบตนะ นะครับเราต้องชาร์จแบตเราต้องทำอะไรก็แล้วแต่ให้
เราต้องสร้าง
อย่างน้อยก็คือทำให้เรามีความสุขบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราจมปลักอยู่กับไอ้ปัญหาต่างๆ ซึ่งทิ้งออกไปก็ไม่ได้เพราะมันเป็นงานของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราต้องหา การชาร์จแบตที่เหมาะสมกับตัวเราครับ
แต่บางคนลุงก็คือเรียกร้องจากคนอื่นอย่างทีนะที่พยายามชาร์จตัวเองเพราะว่าที่อาจจะเป็นลูกคนเดียวเนาะเพราะพ่อแม่ก็อายุเยอะบางทีในเรื่องในบางปัญหาหรือใดๆอย่างเงี้ยลุงไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรืออะไรเราก็ไม่ได้อยากเอาไปให้เขาแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราก็ต้องสตรองในระดับนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิตพื้นฐานที่อาจจะต้องชาร์จให้ตัวเองก่อนลุงแต่บางคนลุง
อืม อืม อืมอืม
เขาอยากจะให้คนอื่นชาร์จแบตให้อ่ะหวังแบตเตอรี่จากคนอื่นลุงว่ายังไงคะ
อืม ก็ได้ทั้งสองทางอะเนาะแต่ถ้าแบบว่าเราชาร์จแบตด้วยตัวเองได้เรารู้ว่าเราเป็นใครอันไหนที่เราชอบไม่ชอบอันไหนที่สร้างความสุขให้กับเราเราจะรู้สึกมันมีความสุขแล้วก็ แบตเต็มเร็วกว่าการที่ไปรอคอยคนคนนี้เนาะเพื่อที่จะ มาทำให้เรารู้สึกมีความสุขถ้าเกิดเขาไม่ว่างล่ะนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า หาตัวตนของตัวเองให้เจอก่อนนะครับอย่าพึ่งไป อะไรครับไปพึ่งคนอื่นครับผม
คือถ้าชาร์จจากคนอื่นได้ด้วยก็โอเคแต่ถ้าคนอื่นเขาไม่โอเคเราก็ชาร์จของเรานะลุงเพื่อให้เราสามารถ
เออถูกต้อง
ใช้ชีวิตได้แบบปกติสุขแล้วกัน เดี๋ยวนี้มีความสุขยากเหมือนกันนะลุงเอาแค่แบบวิถีปกติ
ครับ <chuckles>
ก็ต้อง happy แล้วล่ะลุง <laughs> วิถีปกติ
ครับ
นะคะ มาถึงว่าเราจะมีวิธีในการ ทำให้เราเป็นคนที่มีพลัง ในการใช้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละ day ได้อย่างไรบ้างนะคะลุงที่เปิดก่อนแล้วกัน
อืม อ้าวได้
คือที่รู้สึกว่า สิ่งที่สำคัญนะคะลุงที่รู้สึกว่ามันต้องพูดให้น้อยอ่ะแล้วก็ฟังให้มากลุง
อืม โอเค ซึ่งอาการพูดให้น้อยเนี่ยนะครับแล้วฟังให้มากเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ เราอย่าเพิ่งรีบพูดออกไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราพูดออกไปด้วยความเร็วเนี่ยแล้วทำให้มันเกิดความเสียหายบางอย่างได้บางทีเขาก็ไปอ้างเนาะ อย่างเช่นบางทีลุงอาจจะพูดสนุกนะเออว่าไอ้คนนี้ไม่ดีเลยว่ะ พอเวลาเกิดเรื่องจริงเขาอาจจะเอา ชื่อลุงไปอ้างได้ลุงก็ยังพูดอย่างนี้เลย นะครับเพราะนั้นตรงนี้ต้องระวังครับพูดให้น้อยลง แล้วก็ฟังให้มากขึ้น
สำหรับคนที่พูดไม่เก่งอ่ะที่ก็รู้สึกว่าในความเป็น นิ่งๆของเขาแล้วก็เขาเป็นคนที่ฟังแต่เวลาถามเขาแล้วเขาก็รู้สึกเขาก็มีไอเดียเขาก็มีวิธีอะไรของเขาเนี่ย เราก็รู้สึกว่า
อือฮึ
ในมุมสัมผัสแล้วก็ลุงที่ว่าวิคนนี้ดูมีอะไรนะดูมีของลุงเราเรียกแบบนี้
เออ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 
คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนที่พูดมากๆอ่ะเอาง่ายๆเลยลุง อย่างสมมุติว่าวันไหนไปเป็นวิทยากรพูดทิ้ง3 ชั่วโมงที่ยังรู้สึกว่าที่ไม่มีแรงเลยลุง
ครับ อืม
ที่ไม่มีพลังเลยอ่ะที่เหนื่อยมาก
<laughs>
ง่ายๆนะลุง
ใช่ใช่ ไอ้การที่น้องทีเป็นอย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรเพราะเราใช้พลังไปเยอะ เราอยากที่จะให้ใครต่อใครได้ เรียนรู้จากเรื่องที่เราพูดไปและที่สำคัญคือบางทีเราก็แอบคาดหวังนะว่าเขาจะต้องเอาสิ่งที่เราพูดหรือความรู้ที่เรา ให้เนี่ยเอาไปปรับใช้ให้ยังมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องทุ่มเทพลังมากขึ้นครับ
แล้วก็ในมุมที่สังคมและกันปกติ ไม่ต้องเป็นคนดีอะไรหรอกลุงสำหรับทีนะคะ การอยู่ร่วมกัน
อืม
คือทีว่าสิ่งที่ต้องมีและจะทำให้เราเป็นคนที่มีพลังบางอย่างแล้วทุกคนเขา
อืม
เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยทีรู้สึกว่า เราต้องมีมารยาทอ่ะแล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นลุง
อืม เป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยเฉพาะ คนไทยนะครับไอ้เรื่องของการมีมารยาทเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นลุงเนี่ยถูกปลูกฝังถูกเลี้ยงดูมา ค่อนข้างชัดเจนว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องใครเป็นลุงป้าน้าอาเพราะนั้นเราจะต้องรู้ว่า เวลาไหนเราควรทำหรือไม่ทำ นะครับเพราะนั้นเรื่องของการมีมารยาทการให้เกียรติผู้อื่นจึงเป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้ ใครต่อใครเขามองเราเราอาจจะพูดว่าเฮ้ยคนนี้มีมารยาทจังแค่ได้ฟังแค่เนี้ยมันก็เป็นการชาร์จแบตอันหนึ่งนะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเออเออ เราก็มีคนชื่นชมนะ
ค่ะ เพราะว่า คือมันหลายคนหลาย generation อยู่ในสังคมอ่ะ สิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะมี เพราะรู้ว่า background ไม่เหมือนกันลุงก็คือมารยาทเนาะ มารยาททางสังคมจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตหมายถึงว่าอยู่ร่วมกันได้
ครับ
ในพื้นฐานของการใช้ชีวิต แล้วก็ถ้าเรามีมารยาทที่รู้สึกว่าการให้เกียรติคนอื่น มันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะมีนะคะ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกอะค่ะว่าบางทีปัญหา
ครับ
สมมติว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นงานมันเป็นปัญหาที่จะต้อง ปะฉะดะกันนะลุงด้วยความที่
อืม อาจจะได้
โปะ <laughs> ในความที่มันอาจจะต้องให้งานสำเร็จอะบางอย่างมันไม่เป็นดั่งใจอะถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ทรงพลัง เราอาจจะต้องนิ่งให้เป็นลุง
อืม
นิ่ง
อ๋อ
ไอ้นิ่งนั้นอาจจะต้องคิดนะแล้วก็มีสตินะลุง
อัน ดีครับอันนี้ดีเลยนะครับการนิ่งให้เป็นเนี่ยแล้วขอให้นิ่งจริงๆเนาะ บางคนเนี่ย ทำเป็นนิ่งแต่ในใจในสมองก็คิดอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ปากก็ออกมาบอกว่า ฉันโอเคกับเธอนะ แต่มันไม่ใช่อ่ะนิ่งให้เป็นคือคุณจะต้องยอมรับ ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญของการนิ่งให้เป็นครับ
คือในความนิ่งของทีอะลุงบางทีทีก็ไม่ได้ยอมรับนะทีปุถุชนที่อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำเลยลุงแต่ทีรู้สึกว่ากับคนบางประเภทอะพูดไปมันไม่มีประโยชน์ไงลุง
อืม อืม
มันเหนื่อย
<laughs> อันนี้ถูก อันนี้ถูก
มันเหนื่อยที่จะพูดทีก็เลยอ่ะนิ่ง
อืม
อ๋อค่ะเราก็นิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายนิ่งนะแต่ถ้านิ่งอย่างที่ลุงบอกอะนิ่งแบบยอมรับถ้าสิ่งที่เขาพูดมันมีเหตุผลมันก็โอเคนะลุง
อืม ครับ
มันก็ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปมีประเด็นอะไรต่อนะคะแล้วก็
อืม
คิดก่อนที่จะพูดอ่ะ คือมันมีบ้างลุงโอ้มันจะต้องคิดก่อนพูดทุกครั้งเลยเหรอมันก็ไม่ใช่นะลุงหรือว่าอยู่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าส่วนใหญ่อะค่ะอยากให้คิดก่อนที่จะพูดออกไปโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันมี
อืม
ประเด็นเรื่องอะไรที่มันเป็นอะไรอะลุงเป็นวิชาการเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่พูดไปเรื่อยพูดเล่นพูดตลอดอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะลุง
เออ ใช่ครับคือคนที่พูดเล่นน่ะพูดได้แต่ต้องดูกาลเทศะดูว่าเราคุยกับใครอยู่กับเพื่อนฝูงเอาแม้แต่เพื่อนฝูงก็แล้วกันบางทีเราพูดออกไปแล้วเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยแรงเกินไป เพื่อนหันมามองหน้าปุ๊บบางทีเราต้องพูดคำต่อไปคือเฮ้ยพูดเล่นนะเว้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่คิดก่อนพูดวะ นะเพราะฉะนั้นการที่จะคิดก่อนพูด มันก็ทำให้เราได้กรองความคิดกรองสิ่งที่จะพูดในลักษณะหนึ่งเหมือนกันครับ
แล้วก็ถ้าอยากเป็นคนที่ทรงพลังมีพลังให้คนอื่นดูแล้วเอ้ยบุคลิกดีจังเลย คนนี้มีของคนนี้ มีความน่าเกรงขามคนนี้ดูมั่นใจอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่า
อืม
ไม่ต้องโม้อะลุงไม่ต้องโชว์ คนเก่งอะคนอื่นเขาดูรู้
<laughs> เออ ครับ
อยู่เฉยๆก็รู้มันรู้จักยังไงรู้ไหมคะลุงที่รู้จักวิธีคิดรู้จักการกระทำรู้จักคำพูด
อืม อืม
รู้จักการควบคุมสถานการณ์รู้จักหลักการและเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องบอกว่า
ครับ
ผมเก่งทางด้านนี้นะผมเคยได้รางวัลตรงนั้นนะ อันนี้ผมเคยทำได้แล้วโอ้ลุง
เออ
อย่างเงี้ยแบบ
<laughs>
มันหายไปเลยนะ หมายถึงว่าความน่าเชื่อถือความซึ่งเขาก็อาจจะเก่งแหละลุง
เออ ความชื่นชมอาจจะตอนแรกก็รู้สึกชื่นชมนะว่าโอ้ยคนนี้เก่งแต่พอ คุยอ่ะเราเรียกภาษาชาวบ้านคือขี้คุยไปหน่อย มันก็จะทำให้รู้สึกว่า ลดความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาก็ทำได้บางทีทำได้ดีกว่าคุณอีกแต่คุณคุยสัก10 บาททั้งที่คุณทำกิจกรรมนั้นแค่3 บาทเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่สังคมบอกว่าบางคนเขาไม่ได้ดูที่คำพูดไงลุงเขาดูที่การกระทำ
ครับ
คือ ถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้โชว์ไม่ได้โม้แต่ว่าเราก็อาจจะเก่งจริงๆที่ว่าทุกคนเขาก็จะเห็นแล้วจะกลายทำเป็นให้
เห็น ใช่
เรากลายเป็นคนที่มีพลังอะไรบางอย่างมีของอะไรบางอย่างนะคะ
อืม
รวมถึงลุงที่รู้สึกว่าถ้าเราจะ มีพลังอะเวลาที่เราคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรที่ซีเรียสแล้วกันที่รู้สึกว่าเราต้องสบตาเขาหรือแม้กระทั่งการเป็นวิทยากรนะลุงเราต้องมองเขาด้วยความมั่นใจถูกไหมคะ
อืม ครับ อันนี้ถูกเลยนะครับลุงเป็นวิทยากรมาประมาณ เกิน20 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ไปพูดกับใครถ้าเรา หันหลังให้กับคนฟังมองแต่จอของเราหรือว่ามองเพดานเยอะๆเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับใครวะ แต่ถ้าบอกว่าเราตั้งคำถามเล็กๆน้อยๆ และให้เขาได้ตอบชี้ให้คนนู้นทีตอบทีมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเว้ย เราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราเว้ยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็จะดีขึ้นเยอะครับ
คือสุดท้ายแล้วกันนะคะถ้าอยากเป็นคนที่ทรงพลังเนี่ย นิ่งให้เป็นพูดให้น้อยอาจจะต้องมีความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการสังเกตแล้วก็ที่ว่าการบริหารจัดการคือมันไม่ใช่คนลอยไปบางทีมันก็ต้องรู้จักสังเกตอะพฤติกรรมที่เขาทำบางคนไม่คิดอะไรเลยไม่เห็นอะไรแต่บางคนสังเกตเห็นว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้เขาทำแบบนี้นะคะ
อืม อืม อืม
อาจจะต้องสังเกตฝึกเป็นคนที่สังเกตให้เก่งแล้วก็ต้องบริหารจัดการให้ดีที่ถึงบอกว่า
ครับ
เก่งไม่กลัวลุงกลัวช้าเก่งไม่กลัวกลัวคนที่ไม่รักษาเวลา
เออ ไม่ เก่งปลอมๆ
คือเขาก็เก่งลุงแต่ว่าเขาไปกินเวลาคนอื่น ถ้าพูดเนาะเก่งแต่มาช้าตลอด
<laughs> อืม
เก่งแต่ อะไรอ่ะมันไม่เป๊ะอ่ะด้วยเวลาด้วยสถานการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ ใช่ข้อนี้นะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องจัดการเวลาให้ถูกต้องเนี่ยนะครับบางทีเราไปใช้เวลาคนอื่นเขาก็ถือว่าเราไม่มีมารยาทแล้วนะครับอย่างเช่น เขาให้พูด9 โมงถึง10 โมงครึ่งพอสัก10 โมง 20เราควรที่จะชะลอละหรือว่าตั้งคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะ เสร็จเร็วกว่าสัก5 นาทีคนฟังจะรู้สึก happy นะแต่บางคนแป๊บหนึ่งนะครับขอหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับขอหน่อยล่อเข้าไป11 โมงอันนี้ก็คือไม่มีมารยาทนะครับแล้วก็จัดการเวลาไม่เป็นครับ
ก็ถ้าอยากมี พลังอยากกลายเป็นคนที่ดูมีพลังดูมีของภาพลักษณ์ดีบุคลิกดีลองใช้สิ่งที่เรามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้นะคะก็ที่เชื่อว่าจะทำให้เราเป็นคนที่มีพลังบางอย่างมากขึ้นในทุกๆสถานการณ์ในการใช้ชีวิตนะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล